เอาอีกแหละ
เอาถือกล่องถือกล่องให้หน้าด้วย เดี๋ยวแป๊บนึง
จักผู้ใดบุแม่ใหญ่เพิ่นขอขึ้นรถมานำ
เจ้าอะไรกันเตี๋ย
และให้เพิ่นมา
อุ้ยบ่ได้เลยตายเขา
จักเพิ่นขอขึ้นรถมานำ
สวย
เพิ่นขอขึ้นรถมานำเลยเพิ่นมา เน่ผู้กอดแม่ใหญ่อยู่หันเด้จักเพิ่นเป็นผู้ใดดอก
แม่จำเขาไม่ได้ปะ
ลูกจะว่าอย่างโทรศัพท์
ไม่ก่อนแม่
เห็นหน้าเห็นหน้า เห็นหน้า
เอา